ดอกไม้สวยๆ สีส้มเอาๆ เด้อพี่น้อง เอาอยู่คราวหนึ่ง สงสัยสิเอาให้เห็ดออกละ แต่ก็บ่ทันออก คืออยู่แถวหน้าบ้านนี่คือบ่ทันได้ออกนะเห็ด พู้นมันสิไปออกอยู่พู้นละ เนี่ย ถ้ามันออกมันก็สิออกหมดซุหม่องนี่ ออกหมดนำถนนนี่ล่ะ ออกไปเรื่อย ออกไปสุดทางแล้วก็สิไปออกฝั่งพู้น เว้าเรื่องเห็ดปวกเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ออกได้อยู่ในบ้านเนี่ย แต่ว่าหน้าบ้านน่ะออกไปแล้ว น้ำกำลังไหล นี่กำลังเห็นน้ำไหลพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่มีปลาดอก น้ำก็เต็มหน้าบ้าน ก็บ่มีอิหยังดอก แค่ <laughs> อยากให้เบิ่งว่านี่หน้าบ้านข่อยมันมีน้ำ เป็นห้วย ห้วยเล็กๆ คลองหน้าบ้าน อันหม่องนี้เห็ดปวกออก อยู่หม่องนี้ออกมื้อละดอก มันเป็นเห็ดปวกขาวนะ ออกวันละดอก บ่มีดอก แต่ว่าเอาๆ อยู่ บ่แน่อาจสิออกมื้ออื่น มื้อใดก็บ่ฮู้ มื้อใดก็ส่องซุมื้อนี่ล่ะพี่น้อง คันมื้อใดส่องอะมันบ่ออกเด้เห็ด แต่คันบ่ส่องนั่น ลักออกดีดี พุ้นจอมปลวกใหญ่ ส่องซุมื้อ อยู่หน้าบ้าน ไม่ต้องเดินมานะ แม่จะไปดูเห็ดตรงนั้น ไม่ต้องเดินมานะ บอกลูกน้องก่อน สิย่างไปพุ้น ย่างไปเบิ่งอันหม่องเคยออก พาย่างเลาะถนนหนทาง เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอก เฮือนน้อยข่อยก็ฮ้างเจ้านั่น สังกะสีก็ปลิวลงไป ออกแล้วมันก็บ่ออกซ้ำใด คันมันเคยออกแล้วมันก็แล้วไปเลยนะ มันบ่ออกอีก หม่องนี้มันเคยออกดอกใหญ่ๆ งามๆ มันก็บ่ออก ว่าสิพามาย่างหาเห็ด ก็พ้อเห็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าเห็ดอิหยังบุ เนี่ย อันนี้เห็ด อันนี้ก็ออกเป็นหมู่ ออกเป็นหมู่คือเห็ดปวกนั่นแหละ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดปวกเด้อ แต่ว่าเห็ดอะไรบ่ฮู้นะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พุ้นน่ะ ออกหม่องเห็ดปวกออกเลย มันหันออกหลายหลาย ก็สิว่าเห็ดปวกบ่แม่นเด้อพี่น้อง แม่นเห็ดปวกจ้ะ เกี่ยวว่างหันมันหองออกหลายนี่ เนี่ย หม่องจั่งซี้จั่งซี้ เก็บได้เป็นกะต่า เซาออกแล้วมั้งพี่น้อง ทีละน้ำเต็มหมดละ น้ำเต็มหมดแล้ว เห็ดก็สิเซาออกละ เนี่ย โพนนี่เก็บได้เป็นกะต่า เห็ด เซาออกจ้ะ แถวนี้ล่ะมันออก แต่มันก็บ่ออกแล้ว แค่นี้แหละเด้อจ้า เนี่ย น้ำเต็มนา น้ำเต็มหมดนี่ น้ำเริ่มไหลแล้ว